ห้า รถไฟนอนสุดหรูแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณต้องไปสัมผัสสักครั้งในชีวิต
คุณเคยฝันอยากเดินทางไกลแบบไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องรีบ แค่ได้นั่งชมวิวข้างทาง จิบชาหรือไวน์เบาๆ แล้วเข้านอนในห้องพักหรูที่เคลื่อนที่ไปพร้อมโลกภายนอกไหมคะ วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์กับ ห้า รถไฟนอนสุดหรูของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นโรงแรม ห้า ดาวบนราง ที่สวยงาม อบอุ่น และน่าหลงใหลที่สุดของปีนี้ค่ะ หนึ่ง. Britannic Explorer อังกฤษและเวลส์ เปิดตัวอย่างอลังการในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองกับ Britannic Explorer รถไฟนอนสุดหรูจากเครือเบลมอนต์ที่พาเราไปสำรวจธรรมชาติ และเมืองเก่าในอังกฤษและเวลส์ ขบวนนี้มีทั้งหมด สิบแปด ห้อง โดย สาม ห้องเป็นแบบ Grand Suite ที่ทั้งห้องนอน ห้องน้ำ และมุมนั่งเล่น ถูกตกแต่งด้วยโทนสีธรรมชาติ และเฟอร์นิเจอร์หรูจากแบรนด์ Albien Nord